สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม คุณรุสบุลลาฮิมกันในช่องมงสายเกมเมอร์นะฮะก็วันนี้ผมเราก็จะกลับมากับการสอน setting Minecraft กันอีกแล้วนะผมนะหลังจากที่part ที่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยสอน setting map ไปใช่ไหมวันนี้ผมจะมาสอน setting ตัวเกมกันบ้างนะผมนะเนื่องจากมีคนขอมาด้วยนะฮะแล้วก็ผมก็อยากทำอยู่แล้วผมว่าก็ตอนนี้ Minecraft ของเราก็ทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน1.19.50 เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะผมนะก็เลยเดี๋ยวเรามาทำคลิปสอน setting Minecraft ต้อนรับ Minecraft เวอร์ชันใหม่กันดีกว่านะผมนะอ่ะโอเคก็วันนี้ผมก็จะมาสอน setting ตัวเกมเองนะผมนะตัวเกมตรงนี้นะเห็นไหมก็คือวันนี้จะมาสอน setting ตัวเกมนะผมนะอ่ะโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปดูวิธีการ setting ตัวเกมกันดีกว่าเนาะก็วันนี้ผมก็จะมาสอนละเอียดพอสมควรนะฮะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมก็ทำการกดไปที่ตุ่ม setting ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคกดเข้าไปเลยและทีนี้มันก็ทำการโชว์ setting ของตัวเกมขึ้นมาผมนะก็จะมีประมาณนี้เลยนะผมนะผมก็จะมาบอกแบบ คร่าวๆแล้วกันนะอาจจะไม่ละเอียดมากผมนะเพราะมันเยอะพอสมควรเนาะอ่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะอันบนตรงนี้นะผมนะก็ตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะเห็นไหม ก็สามารถท่านผู้ชมก็มาตั้งค่าตามผมนะคือผมตั้งแต่โหลดเกมมาเนี่ยผมไม่เคยปรับอะไรเลยนะผมนะหรือถ้าเกิดใครเผลอไปปรับอะไรมั่วเนี่ยตรงด้านบนตรงนี้นะสามารถกด reset ด้านล่างได้ไหมนี่ reset to default ตรงนี้ได้ผมถ้าเกิดใครจะใครตั้งมั่วนะแต่ก็ผมเองเนี่ยไม่ได้ปรับอะไรตรงนี้เลยเนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ยุ่งกับตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะปกติผมไม่ได้ปรับอยู่แล้วนะฮะโอเคทีนี้มาดูอันที่2กันดีกว่าส่วนตรงนี้นะผมนี่ตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นตุ่ม how to play นะผมนะคือมันจะสอนนะว่าวิธีการเล่นเนี่ยเล่นยังไงนะผมนะก็อันนี้จะเกิดใครเป็นผู้เล่นมือใหม่ไม่รู้วิธีการเล่นอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาเลือกดูได้ผมก็จะสอนเกี่ยวกับการเล่นนะ นี่ผมนะก็จะมีบอกรายละเอียดเยอะแยะนะผมนะก็ลองมาอ่านก็ได้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันต่อเนาะอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็น mouse and keyboard นะผมนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นให้สลับตั้งค่าเมาส์กับคีย์บอร์ดนะก็ สับตอนนี้เราเล่น Minecraft โทรศัพท์กันใช่ไหมเราไม่ได้มีเมาส์กับคีย์บอร์ดอยู่แล้วผมนะแต่สำหรับผู้เล่นบางคนเนี่ยที่อาจจะอยากต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดเล่น Minecraft เนี่ยพวกแบบต่อ OTG อะไรอย่างเงี้ยผมนะนี่แหละผมนะเราจะต้องเข้ามาเซตปุ่มตรงนี้เลยเห็นไหม นี่มันจะมีตุ่มเนี่ย hotbar อะไรพวกนี้ให้เรามาตั้งผม inventory อะไรแบบนี้ก็ต้องมาตั้งนะมาตั้งตามใจชอบได้ผมนะแต่นี้เราเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วก็ไม่มีคีย์บอร์ดไม่มีเมาส์ให้ตั้งนะฮะโอเคก็อันต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ controller นะผมไอ้ตรง controller นี้ น่าจะเป็นจอยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะปกติผมไม่ได้ตั้งเหมือนกันเนาะตรงนี้ก็ผมจะข้ามไปแล้วกันนะต่อมาจะเป็นตรงนี้ผมนะตรงอะไรเนี่ยตรงนี้นะมาตรงนี้นะอันต่อไปนะโอเคก็ตัวนี้ตัวนี้ผมเคยบอกคร่าวๆไปแล้วใน short นะก็คืออันบนเนี่ยก็จะเป็น select control mode ใช่ไหมสามารถกดเข้าไปได้เพื่อเลือกตุ่ม control ของเราว่าอยากใช้เป็นแบบไหนนะผมนะอันนี้ผมเคยสอนไปแล้วเนาะผมก็จะเลือกอันตรงกลางแล้วกันเป็นแบบคลาสสิกของเกมเนาะโอเคกด select ไปนะครับก็ประมาณนี้ส่วนต่อมาในด้านล่างเป็นอะไรด้านล่างไอ้ตรงคำไอ้ตรงเนี้ยเห็นปะอันที่เป็นตัว S นำหน้าอันบนตรงเนี้ยที่ผมกดอยู่เนี่ยตรงเนี้ยคือความเร็วหน้าจอนะผมนะถ้าเกิดเราปรับเยอะเนี่ยเกมก็จะหันหน้าจอเร็วมากผมแบบนี้เห็นไหมสมมติผมปรับขึ้นนะเห็นไหมถ้าปรับขึ้นอย่างนี้เกมจะเร็วมากนะผมหันหน้าจอเร็วมากเลยแต่ถ้าปรับลงไปต่ำๆเนี่ยเกมก็จะหันหน้าจอช้านะผมนะโอเคผมก็จะปรับไปเท่าเดิมแล้วกันนะ46ประมาณสัก46แล้วกัน ครับส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็นความเร็วของการใช้กล้องส่องทางไกลนะตรงเนี้ยก็คือถ้าเกิดเรายิ่งปรับต่ำเนี่ยครับกล้องส่องทางไกลจะหันหน้าจอเร็วมากๆนะผมนะแต่ถ้าปรับแบบมากๆเงี้ยกล้องส่องทางไกลของเราก็จะหันหน้าจอช้านะผมขึ้นภาพไปดู ถ้าปรับต่ำเนี่ยแบบนี้นะฮะ เห็นไหมหน้าจอของกล้องตอนเราส่องกล้องส่องทางไกลเนี่ยจะหันเร็วมากนะผมนะก็ปกติมันจะปรับที่ประมาณ 50 นะก็แต่เราจะปรับนะฮะก็ถ้าปรับเยอะเนี่ยก็จะหันหน้าจอช้านะครับก็ปกติผมก็จะใช้ของ default เนาะก็คือ 50 นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนอันนี้ตั้งค่าต่อมาคืออันนี้ผมตั้งค่านี้คืออะไรตั้งค่านี้คือมันจะสลับกันนะผมนะตอนเราหันหน้าจอกล้องส่องทางไกลนะผมเอาให้ดูกดเปิดตรงนี้ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม ลองดูนะฮะ ทีนี้เราลองดูนะผมเราลองซูมอีกทีนะถ้าผมหันขึ้น มันจะหันลงเห็นไหมเห็นนิ้วผมไหมผมหันขึ้นนะแล้วผมหันลงมันจะหันขึ้นนะฮะมันจะสลับกันเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าชอบหรือเปล่าก็ปกติผมก็ไม่เปิดเนาะส่วนอันต่อมาก็จะเป็น auto jump นะผมนะ auto jump เนี่ยก็คือมันจะให้กระโดดอัตโนมัติไหมนะฮะตอนนี้ลองดูกันตอนนี้นะครับถ้าสมมุติเราเดินไปชนบล็อกเนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้กดกระโดดนะมันจะกระโดดให้อัตโนมัตินั่นเองเห็นไหมปึ๊บปึ๊บอย่างนี้แต่ถ้าเราปิด auto jump ล่ะถ้าเราปิด auto jump แบบนี้นะฮะผมปิดไว้นะ มันจะไม่กระโดดเองครับผมเห็นไหม ไม่กระโดดเองเลยนะครับถ้าเราไม่กดกระโดดมันก็ไม่กระโดดให้นะลองให้ดูนะครับมันจะติดบล็อกแบบนี้เนาะเราต้องกดกระโดดเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่าต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะผมนะอันนี้เนี่ยคือการสั่นของบล็อกนั่นเองผมจะลองออกให้ดูนะตอนนี้นะผมเวลาเราทุบบล็อกเนี่ยนะฮะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเครื่องมันสั่นใช่ไหมแต่ถ้าเราปิดการตั้งค่านี้ออกไป การสั่นความสั่นตอนเราทุบบล็อกก็จะหายไปนะผมนี่ตรงนี้นะสมมติผมปิดนะทีนี้เวลาทุบบล็อกเนี่ย เรารู้สึกว่าบล็อกมันแตกเฉยๆแต่ไม่มีอาการสั่นนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมเปิดเอาไว้เนาะผมชินแล้วก็ผมก็จะเปิดเอาไว้แล้วกันนะสำหรับการสั่นของบล็อกเนาะเวลาทุบบล็อกผมก็จะเปิดไว้แล้วกัน ส่วนอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมนะรู้สึกว่าเหมือนจะยังไม่เคยใช้เนาะก็ผมจะขอข้ามไปแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้คืออะไรอันนี้ก็คือตุ่มติ๊กกลางหน้าจอนั่นเองถ้าเราเปิดเนี่ยปุ๊บกลางหน้าจอเราก็จะมีตุ่มติ๊กแบบนี้นะผมนะสำหรับใครที่ชอบนะก็สามารถเปิดได้นะผมนะ ครับก็สำหรับตุ่มติ๊กเนี่ยผมก็จะปิดไปแล้วกันนะตุ่มติ๊กนี้ปกติผมไม่ได้เปิดเนาะส่วนอันต่อมาเนี่ยตรงนี้ที่มีตัว L นำหน้าตรงนี้นะมันช่วยอะไรตรงนี้เนี่ยมันจะสลับตุ่มเดินกับตุ่มกระโดดเรานั่นเองผมจะลองเปิดอยู่นะปุ๊บ ออกมาดูฮะสังเกตอะไรไหมครับตอนนี้ สังเกตไหมว่าตุ่มเดินของเราเนี่ยย้ายมาอยู่ฝั่งขวานะผมนะแต่ตุ่มบินกับตุ่มกระโดดเนี่ยย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมก็อันนี้ผมก็ไม่รู้โอ้โหรู้สึกว่าเล่นโคตรไม่ถนัดเลยนะโอเคผมก็ขอเปลี่ยนกลับเหมือนเดิมแล้วกันนะโอเคสักครั้งตั้งค่าสลับตุ่มที่ผมขอปิดเลยนะฮะต่อมาจะเป็นตั้งค่าตรงนี้ผมนะตรงนี้คืออะไรตรงนี้เนี่ยคือสลับตุ่มกระโดดกับตุ่มย่อนะผมจะลองเปิดดูทีนี้ผมลองสังเกตดูนะตอนนี้ตุ่มกระโดดของเราเมื่อก่อนจะอยู่ตรงนี้ใช่ปะเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ ตุ่มกระโดดจะกลายเป็นตุ่มย่อแทนลองกด2ครั้งดูเห็นไหมเราจะย่อนะฮะ แต่ตุ่มกระโดดจะย้ายไปตรงนี้แทนปึ๊บปึ๊บจะย้ายไปตรงนี้แทนนะผมนะก็แล้วแต่ว่าถ้าชอบหรือเปล่านะครับเห็นไหมเราสามารถวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดได้ด้วยมือเดียวนะเห็นไหม โอเคตรงนี้ผมก็จะปิดไปแล้วกันเนาะ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหมซึ่งอันนี้เนี่ยปกติผมไม่ได้ตั้งเนาะผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับใช้จอยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะปกติผมไม่ได้ตั้งเนาะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นbutton size นะผมตรงนี้ก็คือขนาดของตุ่มเดินเนาะสมมติผมปรับไป100%ใช่ไหมสมมติผมปรับไป100%นี้นะตุ่มเดินเนี่ยของผมก็จะใหญ่แบบนี้นะผมนะ ทีนี้เราลองลดดูนะผมถ้าเราลดขนาดลงมาเนี่ยตุ่มเดินของเราก็จะเล็กจิ๋วเลยนะผมได้ไหมเล็กจิ๋วเลยนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบขนาดแค่ไหนก็แล้วแต่ปรับไปได้ตามใจชอบเนาะ ทีนี้อย่างสุดท้ายของตรงนี้คืออะไร ตรงอันสุดท้ายสุดเนี่ยคือ default setting นะผมนะ เป็นตุ่มกดที่น่าจะเป็นการ reset ให้มันเหมือน default หรือของต้นเกมเนาะ ของเริ่มเกมอะนะซึ่งผมจะไม่กดแล้วกันเนาะ เพราะผมตั้งของผมไว้แล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นตั้งค่าที่ผมใช้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับตรงนี้นะผมนะ อ่ะ เรามาดูกันต่อไปกัน โอเค ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เนาะ general setting นะผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกปะนะ อ่ะ โอเค ก็จะเป็นอันนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับnetwork setting นั่นเองนะผมนะ ก็ตรงนี้ข้างบนจะเป็น network setting เนาะ เราสามารถตั้งได้ตาม การเชื่อมต่อที่เราใช้อยู่นะผมอย่างของผมตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ใช้ Wi-Fi อยู่เนาะ เห็นปะผมก็ใช้เป็นอันนี้นะผมนะ แต่ถ้าเกิดของใครใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้อันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะ ใครที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยน่าจะต้องใช้อันล่างนะผมนะ อันนี้ก็คือของเพื่อนผมเนี่ย ก็คือผมเคยตั้งให้เขาตอนที่เขามาบ้านผมนะ ก็คือผมน่าจะตั้งอันล่างให้นะผมนะสำหรับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตเครื่องนะ แต่ตอนนี้ผมอยู่บ้านตัวเองนะผมใช้ Wi-Fi ผมก็จะเลือกอันกลางนะฮะ โอเค ก็ตรงนี้ลองปรับกันดูตามโทรศัพท์ของท่านผู้ชมเนาะ ก็อินเทอร์เน็ตน่าจะเป็นอันล่าง ส่วน Wi-Fi น่าจะเป็นอันตรงกลางเนาะ ผมก็จะเลือก Wi-Fi อันตรงกลางเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตั้งค่าเกี่ยวกับ network เนาะ ก็สามารถเปิดปิดตรงไหนได้เพื่อแบบบางคนเผื่อบางคนเนี่ยเข้าเซิร์ฟไม่ได้เนี่ยก็ลองมาตั้งค่าตรงนี้ดูได้เนาะ ผมก็เลือกเป็น Wi-Fi ตรงนี้เพราะผมใช้ Wi-Fi นะฮะ ส่วนข้างบนตรงนี้ก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะ แต่ตอนนี้คือผมไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเชื่อมต่อเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องเปิดเนาะ แต่ถ้าผู้ชมบางคนเนี่ยที่แบบเข้า world ไม่ได้อะไรนี้สามารถลองกดเปิดได้นะ แต่ผมจะไม่กดเปิดเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถมาลองปรับกันได้เกี่ยวกับการเชื่อมต่อเข้าเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนี้นะผมนะ โอเคของผมก็จะตั้งประมาณนี้ ขอท่านผู้ชมก็ลองไปปรับดูเนาะ ตรงนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะมากนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตรง Account กันนะผมในตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ setting ของ Account เรานะผมนะ ก็จะมี Account ตรงนี้ Manager หรือเปล่า ใช่นะผมเราสามารถมากด setting account อะไรอย่างนี้ได้นะผมนะ แล้วก็สามารถกดออกจากระบบอะไรได้นะผมนะ อะไรประมาณนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็สามารถเข้ามา setting ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คืออะไรเนี่ย creator หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ก็ตรงนี้ ปกติผมจะไม่ได้ตั้งอะไรเลยเนาะ ตรงนี้ก็ผมจะข้ามไปแล้วกันเนาะ อันไหนที่ผมไม่ได้ตั้งเนี่ยผมก็จะกดข้าม ก็คือจะข้ามไปเลยเนาะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นส่วนของวิดีโอนะผมนะ ซึ่งตรงเนี้ย setting ละเอียดมากๆเนาะ มันมีอะไรให้ setting เยอะแล้วหน้าเนี้ย ผมจะอธิบายเร็วนิดนึงแล้วกันนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดู setting ส่วนของวิดีโอกันเลยแล้วกันนะ ก็ส่วนด้านบนตรง brightness ตรงนี้ก็จะเป็นความสว่างของเกมเนาะ ก็สามารถปรับได้นะผมนะ แต่ปกติผมจะใช้อยู่ที่ 50 เนาะ ก็อันนี้ปรับได้ตามใจชอบเนาะแต่ผมก็จะปรับ 50 ไปกันเนาะเพราะผมเล่นแบบ 50 จนชินแล้วนะฮะ โอเค ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นposition ของมุมกล้องนั่นเองนะผมนะ ก็คือสมมติเราอยากจะให้เหมือนอันนี้คือมุมมองปกตินะผม อันบนคือมุมมองปกตินะ ก็จะเป็นมุมมองแบบนี้เห็นไหมมุมมองแบบที่เรามองออกไปนะฮะ ส่วนที่2นะครับจะเป็นมุมมองด้านหลังเนาะถ้าสมมติเราเลือกไว้ที่2ใช่ไหมฮะมุมมองมันก็จะกลายมุมมองด้านหลังเนาะนี่ก็จะแบบนี้เลยเห็นไหมจะกลายมุมมองด้านหลังแทนนะฮะเผื่อใครต้องการปรับอะไรอย่างนี้เนาะ อันด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นมุมที่ผมใช้บ่อยนะครับเวลาเปิดคลิปก็จะแบบนี้จะเห็นเป็นมุมด้านหน้านะฮะเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สามารถตั้งกันได้ โอเคเรามาดูส่วนตั้งค่าต่อมากันผมตรง Hide Hand อันนี้ก็คือตามชื่อนะครับก็คือซ่อนมือของเรานั่นเองผมถ้าเราเปิดเนี่ยเราลองออกไปดูฮะสังเกตว่ามือของเราจะหายไปนะผมเห็นไหมมือของเราตรงเนี้ยหายไปแล้วนะฮะก็เปิดได้ใครอยากเปิดก็เปิดได้นะครับผมส่วนตรง Hide Player Doll ตรงนี้ผมมันจะเป็นไอ้นี่ครับแบบเวลาที่เราวิ่งตรงหน้าจออ่ะผมเอาให้ดูก่อนอันนี้ถ้าเราปิดไว้นะฮะเราลองกดวิ่งดู สังเกตตรงมุมด้านจอข้างบนเห็นไหมมันจะมีรูปเราวิ่งอยู่ข้างบนใช่ปะ แต่ถ้าเราเปิดนะฮะตรงนี้เราเปิด Hide Player Doll ตรงนี้ปุ๊บ มันจะซ่อนนะผมเห็นไหมไม่เห็นแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะผม ส่วนตรงscreen animation ตรงนี้ผมจะเป็น animation เวลาเราเข้าบล็อกเปิดหีบอะไรอย่างนี้นะฮะผมจะกดเปิดไว้ก่อนนะแล้วลองให้ดู ทีนี้เราลองเข้าบล็อกดูนะเห็นไหมปุ๊บมันจะแบบค่อยๆแบบมี pop up ครับ pop up เด้งขึ้นมาเห็นไหมปุ๊บอย่างเงี้ยเวลาเราเปิดหีบก็ปุ๊บหีบจะมีแอนิเมชันใช่ปะ ประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าสมมติเราปิดสกรีนล่ะผมลองปิดสกรีนดูนะ ปิดตรง screen animation ไปเลยปุ๊บแล้วลองเข้าไปใหม่ดู ทีนี้ผมให้ทำการลองเปิดหีบดูนะปุ๊บ เห็นไหมฮะ คือแบบมันจะปุ๊บเข้าหีบเลยนะเห็นไหมปุ๊บมันจะเข้าเร็วมากผมนะก็เป็นการลดแอนิเมชันออกไปเห็นปะปุ๊บอะไรประมาณนี้เราเข้านี่ดูเห็นปะ หรือว่าเรากดตุ่ม run คำสั่งเงี้ยเห็นไหมมันจะปุ๊บขึ้นมาเลยนะผมนะแล้วกด stop game ว่าเช่นกันฮะเห็นไหมมันจะแบบเด้งขึ้นมาเลยนะผมก็ประมาณนี้ใครชอบก็สามารถเปิดได้เนาะโอเคเรามาดูตรง UHD opacity ตรงนี้กันบ้างนะผมนะตรงนี้จะเป็นความเข้มของตรงแถบที่เราใช้เปลี่ยนไอเทมนะเดี๋ยวผมจะลองปิดให้น้อยลง ทีนี้เราลองมาออกมาดูเห็นอะไรไหมฮะตรงช่องเก็บของเราเนี่ยจะมีความแบบบางลงนะผมนะแต่เรายังเห็นพอเห็นอยู่นะเราปรับน้อยๆนี่เราลองหยิบไอเทมสักชิ้นหนึ่งนะ เวลาเราหยิบเนี่ยครับมันจะกลับมาเข้มเหมือนเดิมใช่ไหมทีนี้เราลองปล่อยสักพักหนึ่ง เห็นได้ไหมฮะเวลาเราปล่อยไปสักพักนึงเนี่ยมันจะค่อยๆเข้มเองนะมันจะค่อยๆบางลงไปนะผมก็ประมาณนี้ส่วนตรง FOV นะครับมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบเวลาเราวิ่งนะผมให้เราดูเร็วขึ้นนะอย่างตอนนี้ผมปรับอยู่ 95 ใช่ไหมครับผมเพิ่มไปปุ๊บ แล้วลองวิ่งดูฮะ เห็นปะ ดูแบบเหมือนวิ่งเร็วขึ้นเหมือนมุมมองมันดูแบบมันดูกว้างขึ้นนะผมนะก็แล้วแต่เราสามารถปรับได้เนาะเป็นแบบมุมมองกว้างขึ้นนะผมส่วนตั้งค่าต่อมาผมก็คือตรงนี้มันจะเป็นshow auto save อะไรตรงนี้ไอคอนก็คือตัวเนี้ยถ้าเราเปิดมาผมเวลาเราเล่นเกมไปนานๆใช่ไหมตรงข้างจอเราแถวนี้มั้งเนี่ยแถวเนี้ยมันจะมีรูปแบบเป็นหีบแบบคล้ายๆโหลด save ลงมานะเหมือนตอนที่เรากด save map อะนะนั่นแหละคล้ายๆนะท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจนะ นั่นแหละมันจะเป็นรูปคล้ายๆหีบ save เนาะส่วนตรง outline selection ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบคล้ายๆขอบของบล็อกนะเวลาเราวางนิ้วลงไปนะผมนะผมจะลองเปิดดูนะทีนี้เราลองเอามือลงมาที่บล็อกเห็นปะมันจะมีกรอบสีดำๆเห็นไหมฮะประมาณนี้ นี่ผมปิดแล้วนะถ้าผมปิดจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมถ้าเราปิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็นแบบนี้แทนนะผม เห็นปะจะกลายเป็นสีขาวๆแทนเนาะก็ถ้าเกิดอยากเปิดให้มันมีขอบสีดำก็เปิด outline selection ได้นะฮะโอเคผมก็ขอเปิด outline selection ไว้แล้วกันนะ ส่วนตรงin game player name ตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่อที่ขึ้นอยู่บนหัวผู้เล่นนะ ถ้าเราปิดตรงนี้ไปเนี่ย ชื่อผู้เล่นบนหัวก็จะหายไปนะครับผม ส่วนต่อมาก็จะเป็น while bobbing นะผมตรงนี้ก็คือจะให้เวลาเราวิ่งเนี่ยไอเทมมันสั่นไหม อันนี้คือผมเปิดอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเนี่ยลองวิ่งดูสังเกตที่ไอเทมฮะ ไอเทมมันจะสั่นใช่ไหมแบบส่ายไปส่ายมาใช่ปะ แต่ถ้าเราปิด while bobbing ไปเนี่ยไอเทมมันจะไม่สั่นนะผมนะลองให้ดู มันจะแบบ อยู่นิ่งๆแบบนี้เลยผมก็สามารถปิดได้นะครับ ส่วนตรง Camera Shake ตรงนี้จะเป็น แบบกล้องสั่นนะผมนะซึ่งมันต้องใช้กับคำสั่งเนาะถึงจะเห็น เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่ยุ่งแล้วกันผมจะข้าม Camera Shake ไปเลยนะฮะ ส่วนแอนต่อมาที่เขียนว่า Bubble ไว้ตรงเนี้ยต้องไปตั้งค่าตอนออก map นะต้องไปตั้งออก map ก่อนแล้วค่อยไปตั้งเนาะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะแบบเป็นคล้ายๆฟองสบู่ที่ลอยขึ้นมาตอนอยู่ในทะเลนะผมก็จะยังไม่ลงไม่ยุ่งกับตรงนี้แล้วกันนะแล้วเราข้ามมาดูส่วนด้านล่างกันเลยฮะ โอเคเรามาดูส่วนของอันนี้กันเลยนะ ก็ด้านข้างด้านล่างเนี่ยจะเป็นการเกี่ยวกับพวกกราฟิกเนาะก็ตรงนี้จะเป็นการปิดก้อนเมฆครับผมจะลองติ๊กออกไปนะลองออกไปดูกันสังเกตบนท้องฟ้าดูครับ สังเกตว่าจะโล่งเลยนะผมนะก้อนเมฆก็จะหายไปเนาะเผื่อบางคนเล่นเกม lag เงี้ยก็สามารถปิดก้อนเมฆปิดอะไรอย่างนี้ได้นะผมนะเพื่อให้มันลื่นขึ้นเนาะ ส่วนตรงนี้ผมนะจะเป็นการปิดเฉดสีของท้องฟ้าเนาะคือท้องฟ้าเนี่ยมันจะไล่เฉดสีใช่ไหมแบบ มีผมจะลองให้ดูก่อนแล้วกัน เห็นไหมฮะมันจะแบบเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสีขาวๆสีฟ้าสีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราปิดตรงนี้ไปเนี่ยก็คือมันจะแบบไม่มีการไล่เฉดสีนะคือฟ้าจะเรียบเลยนะผมนะ อันนี้ผมจะปิดแล้วนะโอเคผมปิดไปแล้วโอ้โหเป็นไงครับท้องฟ้าคือเรียบเลยนะผมนะแล้วก็ดวงอาทิตย์อะไรก็หายไปแล้วนะฮะเห็นไหม ส่วนตรง smooth lighting ตรงนี้ผมจะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องความ smooth ของแสงเนาะถ้าปิดไปเนี่ยภาพของเกมจะสวยน้อยลงนะ แต่ก็สามารถทำให้เกมลื่นขึ้นได้นะฮะลองปิดดู ลองสังเกตดูฮะ บล็อกมันจะดูแบบดูเรียบๆลอยๆแปลกๆนะผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบไปดูอันนี้คือเปิดนะ แต่แบบเนี้ยที่เราเห็นตอนนี้คือแบบปิดผมสังเกตดูภาพแบบมันจะแบบเรียบๆแล้วผมนะเห็นป่ะแต่ว่าเกมเนี่ยลื่นปื๊ดเลยนะฮะเห็นไหม ก็แล้วแต่นะสามารถปิดได้ผมนะแต่ว่ามันจะภาพจะดูสวยน้อยลงเนาะโอเคก็หลักๆ ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะก็สามารถปรับกราฟิกให้ลื่นขึ้นได้นะครับตรงด้านล่าง ส่วน 2 อันนี้นี่ 2 อันนี้ผมไม่แน่ใจผมจะข้ามมาแล้วกันนะ โอเคครับทีนี้เรามาดูถึงส่วนของUI profile นะผมนะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้ผมว่าอยากจะให้เป็นแบบในคอมหรือว่าเป็นแบบในโทรศัพท์ผมลองเลือกแบบ Pocket ดูนะ ตอนนี้ผมนะสังเกตว่าพวกตุ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูแบบใหญ่ใช่ไหมเป็นแบบในโทรศัพท์นะผมนะประมาณนี้ ทีนี้ผมจะลองปรับไปแบบคลาสสิกดูนะทีนี้ก็จะเป็นแบบในคอมเนาะ อันนี้เราลองกดเข้าในตัวนะครับ เห็นไหมช่องเก็บของต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนในคอมนะผมนะไอเทมจะดูเล็กลงเนาะผมก็เล่นแบบนี้จนชินเลยเนาะเพราะว่ามาเล่นสะดวกกว่านะฮะ เป็นไงหน้าตาก็จะดูดีขึ้นเหมือนคล้ายๆในคอมนะครับผม ตรง video setting ก็จะมีประมาณนี้เนาะตรงULI GUI scale ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบปึ๊บเห็นไหมมันจะเล็กลงนะถ้าเราปรับเต็มตรงนี้เห็นไหม GUI scale นะถ้าเราปรับเต็มมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าปรับลดลงมันจะเล็กลงถ้าเราปรับลดนี้เล็กไปนี้ก็จะเล็กสุดเลยนะครับผม ถ้าเราเลื่อนไปตรงยิ่งเลื่อนเลื่อนน้อยมันก็จะยิ่งเล็กนะเห็นปะ ก็ปรับได้ตามใจชอบก็ผมจะปรับเต็มแล้วกันเนาะจะได้กดง่ายๆนะครับผมโอเคก็ตัวนี้ปรับขนาดความเล็กของตุ่มได้ส่วนด้านล่างก็ไม่มีอะไรแล้วผมตรงนี้ก็เป็น ray tracing อะไรเราก็ไม่ต้องยุ่งนะตัวนี้ก็จะเป็นrender distance นะผมก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเนาะผมก็ใช้ประมาณ8 chunk แล้วกัน8ถึง10 chunk ผมแล้วแต่เราเนาะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับตรงวิดีโอก็หมดแล้วนะครับโอเคเราไปดูตรงอื่นกันต่อโอเคส่วนต่อมาก็จะเป็นตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเกี่ยวกับการสมัครสมาชิกหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ผมจะข้ามไปแล้วกันเนาะ ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรให้เรา setting นะ โอเคต่อมาจะเป็นส่วนของ audio นะผมนะ หรือว่าเสียงนั่นเองนะผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสียง เป็นแบบ เป็นเสียงทั้งหมดนะครับเพื่อเราปรับลดลงเนี้ย เห็นปะเสียงก็จะเบาลงถ้าปรับเต็มก็คือเสียงทุกอย่างก็จะดังหมดเลยนะฮะ เอาต่อมาคือเสียง music นะผมหรือว่าเสียงเพลงในเกม ถ้าเกิดใครไม่ชอบสามารถปิดไปได้ ซึ่งผมก็ปิดเนาะ โอเคก็ปิดประมาณนี้ ส่วนนี้ผมก็จะเป็นเสียงของในเกมเนาะถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเสียงในเกมดังไปก็สามารถเบาเปิดเพิ่มได้ผมนะ ก็ผมจะเปิดเต็มไว้แล้วกันเนาะ ในส่วนตรงเสียงตรง ambient ตรงนี้ก็คือเป็นเสียงพวกเสียงในถ้ำเสียงหลอน เสียงอะไรแบบนี้ผมนะถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยู่ในถ้ำแล้วกลัวอย่างเงี้ยก็ปิดได้นะผมนะ ก็ผมเปิดไปแล้วกันนะ เปิดให้เต็มเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นเสียงบล็อกนะครับผมนะ เสียงบล็อกก็แบบเสียงบล็อกในเกมผมนะ ก็เปิดได้ตามใจชอบผมก็เปิดไว้เต็มเหมือนกันนะฮะนะครับผมอันถัดมาจากบล็อกตรงนี้มันจะมี 2 อันตรงนี้ใช่ปะอันนี้ผมไม่ได้ใช้นะผมนะ ผมก็จะข้ามไปเช่นกันนะสองอันนี้นะ ส่วนตรง player ตรงนี้น่าจะเป็นเสียงของผู้เล่นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะเสียงอะไรยังไงอันนี้ของ player ผมไม่ค่อยแน่ใจเนาะก็ผมปรับเต็มนะครับตรง player ตรงนี้นะ ส่วนตรงเสียง note block ตรงนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเสียงของ note block เวลาเราเปิดเสียงเพลงอะไรอย่างนี้เปล่า น่าจะใช่นะผมก็เปิดไว้เต็ม100%นะผมนะเลยต่อมาเราก็มาถึงเสียงนี้แล้ว เสียงอันนี้คือเสียงอะไร เสียงอันนี้คือเสียงของฝนของฟ้าร้องอะไรอย่างนี้นะผมนะ ก็ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ารำคาญเสียงฝนเสียงฟ้าร้องนี่ก็ปิดไปได้เลยนะก็ผมเปิดเต็มแล้วกันนะครับ ครับทีนี้เราก็เหลือไม่กี่อันแล้วเนาะก็จะเป็นตรง global resource ตรงนี้นะผมนะ ตัวนี้คืออะไรครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นพวก resource pack ต่างๆ ที่เราต้องการจะใส่เนาะ เช่นแบบ resource pack แบบเล่นเอาชีวิตรอด resource pack อะไรก็สามารถใส่ไปได้นะครับผม ก็เวลาเราใส่เนี่ยมันก็จะมีอยู่ตรงนี้นะ ที่ผมก็จะลองใส่ให้ดูสักอันหนึงแล้วกันนะ ก็อันนี้เป็นresource pack ของผมเนาะ นี่ที่ผมใช้ประจำผม colorful shader เนาะ ก็จะกดใส่ไปปุ๊บ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบน อ่ะ เห็นไหมเวลาขึ้นมาดูข้างบนเนี่ย shader ไอ shader ของเราเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ผมนะ จะเป็น resource pack ก็ได้ shader ก็ได้เนาะ สามารถใส่ได้เลยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดออกได้เนาะ สมมติใครอยากจะใส่ resource pack นี้ก็ใส่เหมือนเมื่อกี้เลยผมเข้าไปแล้วกดบวกเนาะ พอใส่เสร็จปุ๊บเราก็กดออกตรงนี้ได้เลยปุ๊บ อ่ะ มันก็ทำการ loading resource pack เนาะเป็นการใส่ resource pack ให้เรานั่นเองนะฮะ อ่ะ ถ้าเกิดมันเด้งมาอย่างนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยใส่ resource pack เรียบร้อยนะฮะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นstorage นะผมก็คือเป็นตัวส่วนของอันนี้ของไฟล์ของเกมเราเนี่ยครับว่าเราใช้ไฟล์ไปเท่าไหร่นะผมนะอะไรอย่างนี้ก็มันจะมีบอกหมดเลยนะลองเลื่อนลงมาดู เห็นปะจะมีเนี่ย resource pack ครับผมผมใช้ไป 757 MB ผมนะ world ของผมเนี่ย 450 MB เห็นปะบอกทุกอย่างเลยผมนะ behavior pack 100 กว่า MB world อะไรเนี่ย template อะไรตรงนี้ก็เนี่ยมันจะบอกพื้นที่ของเราถ้าว่า Minecraft เราเนี่ยใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะผมก็สามารถมาดูกันได้เนาะแบบใครแบบมาตกใจเฮ้ยทำไม Minecraft กินพื้นที่เยอะจังก็ลองมาดูเนี่ยมันกินจากอะไรไปบ้างก็มาดูได้เลยนะฮะตรงนี้ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น language หรือเปล่าอ๋อ language ก็คือภาษานั่นเองนะครับก็สามารถเลือกภาษาได้ก็ผมก็ ภาษาอังกฤษนี่ครับเล่นมานานแล้วภาษาอังกฤษโอเคก็โดยรวมวันนี้ก็น่าจะครบแล้วนะผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาถามผมพิเศษได้เนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยนะก็เป็นการสอน setting ตัวเกม Minecraft แบบละเอียดเลยนะผมบอกแบบแทบจะทุกอันเลยนะที่ผมรู้เนี่ยผมบอกหมดเลยนะฮะโอเคก็ถ้าเกิดใครจบคลิปนี้ไปแล้วยังงงอีกเนี่ยลองคอมเมนต์มาถามผมได้นะผมนะก็ถ้าผมว่างเนี่ยผมจะมาตอบให้นะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยกันครับเจอกันคลิปหน้าผมนะก็ถ้าเกิดในคลิปจะสอนเนี่ยมีปัญหาตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะผมนะเผื่อบางครั้งผมพูดอะไรผิดไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันนะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ